โจทย์ข้อนี้นะครับเขาให้เวกเตอร์ A มานะครับแล้วก็เวกเตอร์ B มา เขาให้หาเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B นะครับแล้วก็เวกเตอร์ A ลบเวกเตอร์ B เวกเตอร์ A dot เวกเตอร์ B และก็เวกเตอร์ A cross กับเวกเตอร์ B นั่นเอง ข้อ A เขาให้เราหาเวกเตอร์ A บวกกับเวกเตอร์ B ซึ่งการบวกเวกเตอร์ในรูปของเวกเตอร์องค์ประกอบเนี่ยนะครับเราก็เอาแต่ละองค์ประกอบนะครับมาบวกกันได้เลย เราก็จะได้ว่า 2 นี่คือองค์ประกอบในแนวแกน x ของเวกเตอร์ A นะครับบวกกับองค์ประกอบในแนวแกน x ของเวกเตอร์ B นะครับก็คือ 1 นั่นเองเป็น i นะครับบวกกับ 1 บวกลบ 2 j บวกกับลบ 3 บวกกับ 1 k จะได้ 3i ลบ j ลบ 2 k นะฮะนี่เป็นคำตอบของข้อ A การลบเวกเตอร์ก็ทำแบบเดียวกัน เราจะได้ 2 นะครับลบกับ 1 i นะครับบวกกับ 1 ลบกับลบ 2 j นะครับแล้วก็บวกกับลบ 3 ลบ 1 k เราก็จะได้ 1i บวกกับ 3j ลบกับ 4k นี่คือคำตอบของเรา การดอทเวกเตอร์ก็เอาแต่ละองค์ประกอบมาคูณกันแล้วก็บวกกันนะครับ เราก็จะได้เป็น 2 คูณกับ 1 แล้วก็บวกกับ 1 คูณกับลบ 2 ก็บวกกับลบ 3 คูณกับ 1 2 คูณ 1 มีค่าเป็น 2 อันนี้เป็นลบ 2 อันนี้เป็นลบ 3 ลบ 2 กับ 2 ก็จะตัดกันนะครับ ก็จะเหลือลบ 3 นั่นเองนะครับ นี่ก็คือคำตอบนะครับ การคอสเวกเตอร์เราก็จะใช้ determinant นะครับในการหา ผมก็จะตั้งนะครับ determinant นะครับ โดยแถวแรกนะครับ แถวแรกเราจะตั้งเป็นเวกเตอร์ 1 หน่วย แถวที่2นะครับเป็นองค์ประกอบของเวกเตอร์ A แถวที่ 3 จะเป็นองค์ประกอบของเวกเตอร์ B การหาแบบ determinant เนี่ยเราจะต้องคูณไขว้ลง คูณไขว้แบบปกตินะครับ ก็คือคูณเลขแบบปกติ แต่เวลาเราคูณไขว้ขึ้นนะครับ คูณไขว้ขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะต้องนำค่าที่เราคูณได้เนี่ยนะครับไปคูณกับลบ1อีกครั้งหนึ่งแถวแรกนะครับ เราคูณไขว้ลงก่อนนะครับ ก็คือ 1 คูณกับ 1 กับ i เราก็จะได้เป็น i เฉยๆคูณไขว้ลงของ j นะครับ เราก็จะได้เป็นลบ3คูณกับ1นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ 3j แถวของ k ก็จะเป็น 2 คูณกับลบ2ก็จะกลายเป็นลบ 4k คูณไขว้ขึ้นนะฮะ เราจะเริ่มจากของ k ไปก่อนนะครับ ก็คือ 1 คูณกับ 1 ได้ 1k นะครับ ทีนี้เอา 1k ไปคูณกับลบ1อีกครั้งหนึ่งเราก็จะกลายเป็นลบ 1k ของ i ก็จะเป็นลบ2คูณกับลบ3ก็จะกลายเป็น 6 จะนำ 6i ไปคูณกับลบ1ก็จะกลายเป็น ลบ 6i 1 คูณกับ 2 ก็จะกลายเป็น 2j เอา 2j นะครับไปคูณกับลบ 1 ก็จะกลายเป็นลบ 2j เราก็เอาแต่ละองค์ประกอบนะครับมาทำการบวกกัน ตัวแรกก็คือ 1i บวกกับลบ 6i นะครับ เราได้ลบ 5i ลบ 3j บวกกับลบ 2j ได้เท่ากับลบ 5j ลบ 4k บวกกับ 1k นะครับ เราก็จะได้เป็นลบ 5k นี่คือคำตอบของเรา เราจะสังเกตว่าการดอทเวกเตอร์เพียงอย่างเดียวนะครับ ที่มีผลลัพธ์สุดท้ายนะครับเป็นสเกลาร์ส่วนนอกนั้นการบวกและการลบการคอสเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์เราจะได้เป็นเวกเตอร์เหมือนเดิม